ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปนิวอ่านมังงะ บี แอล ค่ะทุกคน เปซังดืนทำไมไม่รับโทรศัพท์ ถามว่านายหายไปไหน ฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ เขาว่ามางี้น่ะ จะไม่ตอบจริงๆเหรอ นี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ บอกแล้วไงครับ ว่าผมนอน อย่าแอบเอามือไปปลดล็อกหน้าจอน่ะ น่าจะไปเก็บของที่บ้านคังอูออกมาด้วยนะ ไม่รู้สิครับ ตอนนี้คุณคุณนักเลงคนนั้นเขาบอกไม่ให้โผล่หน้าไปเห็นให้เห็นด้วยซ้ำนี่ แล้วกับคังอูที่ออกมาเพราะตอนนี้ไม่มีความมั่นใจจะไปเจอหน้าเขาเลย เยรีเองก็ติดต่อมานะ อันนั้นอย่าไปดูเลยครับ คังอูกับนายดูเข้ากันไม่ค่อยได้อยู่แล้วนี่นา สุดท้ายก็เลยมาหาฉันที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุดสินะ <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากเจอรุ่นพี่ขนาดนั้นหรอกครับ ใจร้ายจัง ก็นายจู่ๆก็โทรมาถามว่าพอจะให้ไปค้างด้วยได้ไหม ฉันก็เลยรีบออกมาจากบ้านใหญ่แล้วมาเปิดโรงแรมอยู่นี่ไง อ่ะขอโทษครับ เพื่อนก็ไม่มีเงินก็ไม่มีเลยนึกออกแค่รุ่นพี่คนเดียวน่ะ พึ่งพาฉันให้มากกว่านี้ก็ได้นะ ให้พี่ทำข้าวให้กินไหม จริงเหรอครับ เอองั้น ช่วยต้มรามยอนให้หน่อยได้ไหมครับ ขอแบบเส้นแข็งๆนะ ฮะ ล้อเล่นครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้มให้ เรามาคิดดูแล้วเรื่องที่นายลาออกจากบริษัท ก็คงมีความผิดของฉันอยู่รวมด้วยนะ มาคืนดีกันเถอะ ต่อไปนี้ฉันจะทำตัวให้ดีขึ้น อึฉันไม่รู้มาก่อนเลย ว่านอกจากฉันแล้วนายยังอยากสนิทกับคนอื่นด้วย ครับ ก็คงไม่รู้หรอก ต่อไปนี้จะใส่ใจเรื่องนั้นด้วยนะ ไม่มีนายไม่อยากไปทำงานเลย แต่ว่าอย่าหนีมาบ้านนอกคอกนาแบบนี้ตามอำเภอใจนะ แบบนี้อีกนะ มันลำบากเวลาต้องตามมารับกลับ เออเออเอ๊ะ เกร็งหน้าท้องกัดฟันไว้ อึก หยุดก่อนยอโพ เอาล่ะ จายง ไหนลองพูดใหม่มาอีกทีสิ อยากจะทำอะไรนะ พี่ครับ ผมขอโทษครับ ผมพอได้แล้ว พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ออกไปซะ ฮะ ลูกพี่ครับ ไอ้หมอนั่นเป็นแบบนั้นมาหลายวันแล้ว ขืนเป็นแบบนี้มันจะเลิกทำจริงๆหรือเปล่าครับ ใครจะยอมให้เลิกไอ้เวรนี่ คิดว่านี่มันเล่นขายของหรือไง นึกบอกอย่าเลิกแล้วก็จะเลิกกันง่ายๆเหรอ ไม่ครับลูกพี่ ผมขอโทษที่ดูแลคนไม่ดีเองครับลูกพี่ แม่งเอ้ย แบซันดืนเหรอ ไม่รู้สิครับ หมู่นี้ไม่เห็นเลย รุ่นพี่ยนพากลับโซลไปแล้วมั้งครับ เห็นว่าทำงานบริษัทดีๆด้วย น่าอิจฉาจัง ซันเดือนไม่ได้มาแล้วเหรอ เสียดายจังเลย เมื่อไม่นานมานี้ก็ติดต่อมาอยู่ค่ะ พอดีไปเจอพี่เยรี แล้วคุยเรื่องพี่ซันเดือนกันนะคะ ว่าแต่พี่คะไหวหรือเปล่า สีหน้าดูแย่มากเลยนะ ไปเจอพี่คนนั้นมาเหรอ ค่ะ พี่เขาบอกว่าสนิทกับพี่แบซันเดือนนะคะ สรุปคือไม่รู้ว่าหายไปไหนสินะ ค่ะ เรียกมาเพราะมีธุระจริงๆสินะ แล้วก็นึกว่าสู้ๆนะคะพี่ พี่แบซันเดือนน่ะ ใจดีจะตาย ตอนนี้ถึงตอนนี้จะติดต่อไม่ได้ แต่ถ้าได้เจอกันอีกเขาต้องอธิบายให้ฟังแน่นอนค่ะ อืม ขอบใจนะ ตูด แม่ ฮัลโหลครับ เออ แม่เองนะ โทรมาซะนานเชียว งั้นเหรอ แซนเดินออกไปแล้วเหรอ ไม่ได้รับข้อความทำนองว่าจะออกไปอยู่เหมือนกัน อืม ทางอีเมลน่ะ คังอู งานที่แกจะทำมันก็แบบนี้แหละ ชีวิตเปื้อนไปด้วยความรุนแรง จะไปหวังความสัมพันธ์ที่อบอุ่นได้ยังไง พอรู้ว่าสังเดือนถอดใจไปแล้ว แม่เองก็พลอยลำบากใจไปด้วยเลย แม่ยุ่งแค่นี้นะ หาข้าวกินด้วยล่ะ เฮ้ย ความผิดฉันงั้นเหรอ แม่งเอ้ย ไม่ใช่มั้ง คนอย่างแบซังเดือนจะเห็นฉันอยู่ในสายตาหรือไง สุดท้ายก็คงตามรักแรกกลับไปนั่นแหละ เหตุผลที่นายหายไปมันจะเกี่ยวกับงานของฉันจริงๆหรอ จริงไหม ฉันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรต่อการตัดสินใจของนายเลยนี่นา ไม่มีความรู้สึกอะไรให้ฉันเลยเหรอ แค่ช่วย ชอบฉันหน่อยเถอะ เอ๊ะ ฮะ แบ แบซังเดือน แบซังเดือน อ่ะ คังอู ฉันตัดสินใจจะกลับโซลแล้วนะ เห็นข้อความในเลยมาหาเป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยวก่อนแบซังเดือน ทำไม รอเดี๋ยวแบซังเดือน ฉัน ฉันน่ะ ทุกคน คือแอนเนี่ย แอนไม่รู้ว่าเป็นเพราะตันลุงคนนั้นที่ทำให้น้องตีห่างจากน้องคังอูหรือว่าเป็นเพราะน้องเยลีกันนะคะทุกคน คืออันนี้คือแอนไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ เพราะว่าต้นฉบับมันมาแบบน้อยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นตอนต่อไปกันนะคะ โอ้ย วันนี้แอนขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย